ผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอาดาราดังมาเล่น
อืม
เพราะรำคาญเรื่องคิว
อืม
แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าบางคนไม่หมายถึงสตูดิโอบางบริษัทอะ
แล้วก็ อืม
อ่า
หน้าหนังก็ต้องแบบดาราตัวใหญ่ๆ
อืม
เห็นตัวใหญ่หนังเจ๊งก็มีเยอะแยะไป
เออ
อืม
ไม่จำเป็นมันอยู่ที่เส้นเรื่องมันอยู่ที่การทำ PR มันอยู่ที่ความน่าสนใจของหนัง
อ่า แล้วก็คนดู
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะใช้อะไรบางคนใช้ดาราเป็นแม่เหล็กบางคนใช้พล็อตเรื่องนำแข็งแรงหรือบางคนก็
อ่า อืม
อันนี้ใช้ความสามารถของผู้กำกับ
อืม ผู้กำกับดัง เฮ้ยพี่เรื่องนี้พี่ติดเพราะว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเล่าที่อาจจะไปกระทบกระเทือนคนอื่น
มันมีบุคคลที่สามก็เลยไม่อยากเล่า
อืมอืม
ไม่อยากเล่าก็แค่โดนทำโทษไง
จะเล่าหรือไม่เล่า
ให้เลือก
ก็
ให้เลือก
นิดหน่อยได้ก็เล่าไปได้
เอ้าแล้วแต่คุณนะแต่พอเราก็เรา
ผู้กำกับ
ตามตรงนะเราอยากรู้
มามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์มันคืออะไร
ก็ คือบางทีอะเวลาเราไปถ่ายงานถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ไปกองคนอื่นอะแต่ว่าพอเรามากำกับหนังเองเราก็เข้าใจเนาะว่ามันคืออะไรคือบางทีนัดเราต้อง6 โมงเช้าเงี้ยเราไปถึงกองรถไฟยังไม่มาเลย
คำว่ารถไฟอ่ะนี่ก็นึกว่ารถไฟฉึกฉากอ๋อแม่รถกองรถไฟทำฉาก
ไม่รถไฟช้า รถไฟยังไม่เข้ามาเลยรถไฟอ่ะรถกอง
เออรถ
กองอ่ะรถกองอ่ะ
อ่ะ
อ๋อรถที่เป็นช่างไฟช่างอะไรยังไม่มา
แล้วไอ้เราเนี่ยเป็นถ้านัด6 โมงเนี่ยเราไม่ได้ไป6 โมง
อืม
ตี 5:30เราต้องถึง
นี่ไง
คือเป็นคนแบบนี้
นี่ก็ตัวอย่างที่ดีนะ
ก็ไม่รู้ถ้ากองนัด7 โมง6 โมงครึ่งเราต้องถึง
ถ้ากองนัด6 โมงคุณไปกี่โมง
7:30
อย่า สภารักษาศีล
ก็พ่อให้หนูไปนอนนู่นไง
นะ
เราให้หนูมาจากที่อื่นดิอันนี้ก็รถตู้เขาให้ไปนอนนู่นเลย
อ๋อ
นอนนู่นเลยรถตู้รอรับเลย
แล้วเฉพาะแต่งหน้ามันอย่างเดียวอ่ะ2
เพราะฉะนั้น
ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
แล้วต้องเป็นช่างแต่งหน้าที่เอาไปจากกรุงเทพด้วย ต้องเสียค่าเครื่องค่าช่างแต่งหน้าอีก
อันนี้ถือว่าบ่นหรือระบาย
ก็ป๋าบอกอยากให้หน้าหนังดูแพงๆหนูก็จัดให้ป๋าแบบแพงๆก็ต้องสวยอ่ะ
มันต้องสวยดิ
คือถ้าเล่นไม่สวยไม่ได้มันการแสดงไม่ออกเลย
ไม่ได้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 
แล้วยังไงแล้วผู้กำกับให้เราไปรอแต่เช้าเราไปวีนเขาไหม
อะไรอย่างเงี้ยไม่วีนเป็นคนที่ไม่วีนในกองอยู่แล้ว
ก็เลยไม่ถ่ายเลยไม่ถ่ายต่อ
ไม่ถ่ายแต่ว่าถ้าเรื่องต่อไปก็ไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องต่อไปก็เลยไม่มีเรา
อืม
ไม่เอาแล้วไม่เล่น
แล้วล่าสุดภาคล่าสุด
ครับ ใช้คำว่าภาคอะไรยัง ไอ้หอม
เนี่ยก็เล่นจนเป็นเรื่องอีกอะว่า
เคยโทรมาเคลียร์ไหม
ไม่เคลียร์ไหมไม่ได้ทะเลาะกับเขา
อ๋อไม่ได้ทะเลาะ
คุณก็จะให้ทะเลาะอยู่ให้ได้เลย
อืม
แล้วพอเราเป็นผู้กำกับเราเจอปัญหาอะไรบ้างเราเข้าใจเขาไหม
ปัญหาของผู้กำกับหนังก็คือ ดารานักแสดงขอคิวยาก
อืม
ก็อยู่ที่ว่าเราเอาใครไปเล่นน่ะ
ถ้ามีชื่อเสียงหน่อย
ถ้ามีชื่อเสียงเพราะฉะนั้น
อ่า
มันยาก
จะได้ดูว่าหนังผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอาดาราดังมาเล่น
อืม
เพราะรำคาญเรื่องคิว
อืม
แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าบางคนไม่หมายถึงสตูดิโอบางบริษัทอะ
แล้วก็ อืม
อ่า
หน้าหนังก็ต้องแบบดาราตัวใหญ่ๆ
อืม
เห็นตัวใหญ่หนังเจ๊งก็มีเยอะแยะไป
เออ
อืม
ไม่จำเป็นมันอยู่ที่เส้นเรื่องมันอยู่ที่การทำ PR มันอยู่ที่ความน่าสนใจของหนัง
อ่า แล้วก็คนดู
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะใช้อะไรบางคนใช้ดาราเป็นแม่เหล็กบางคนใช้พล็อตเรื่องนำแข็งแรง
อ่า อืม
หรือบางคนก็
อันนี้ใช้ความสามารถของผู้กำกับ
อืม ทำไมฮะคุณต้นหอมทำไมฮะ
มันให้คนอื่นเป็นคนพูดได้ไหมล่ะไอ้ประโยคอะไรแบบเนี้ยให้คนอื่นเขาชื่นชมเรา
อืม
ไม่อันนี้เราเป็นคนพูดกับหอมไง
อืม
เราบอกไงพ่อบอกลูกผิดตรงไหนอะ
ขหนูเป็นลูกพ่อหนูยังบอกพ่อให้คนอื่นเขาพูดไอ้เรื่องว่าเราเก่งไม่เก่งเนี่ย
ให้ช่วยพูดให้หน่อย
พี่เอกเขาเป็นผู้กำกับที่เก่งมากๆนะเอาตรงนะ
เห็นไหมเนี่ยเขาพูดแล้ว
ใครพูดใครบอก
เอาตรง อ้าวคนเมื่อกี้เขาบอก
โอ้ยก็ซื่อเกินหรอ